ของพ่อบัฟเฟตต์นิดนึงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวชึบ <coughs> อ่ะที่ทำงานของพ่อบัฟเฟตต์ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น downtown โอมาฮาในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ <coughs> ก็คือบัฟเฟตต์เนี่ย คนพ่อบัฟเฟตต์คนพ่อทำงานเป็นคนขายหลักทรัพย์เป็นเป็นโบรกเกอร์อ่ะเออเป็นเป็นโบรกเกอร์คนหนึ่ง แล้วก็กินค่า fee ในการขายขายหุ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงปีที่บัฟเฟตต์อายุประมาณสิบขวบ ช่วงนั้นเนี่ยก็คือพ่อไปลงสมัครเป็นเป็น congressman congressman ก็คือเป็นสสแล้วดันชนะเลือกตั้งอ่าตอนนั้นบัฟเฟตต์ก็ไปช่วยใช่ไหมบัฟเฟตต์กับพี่น้องเนี่ยก็ไปช่วย ช่วยหาเสียง แล้วก็ชนะเลือกตั้ง พอชนะเลือกตั้ง ก็เลยต้องย้ายย้ายที่ ก็เลยไม่ได้เรียนมปลายที่ที่โอมาฮานะครับ ช่วง high school เนี่ยไม่ได้เรียนที่โอมาฮาบังเอิญมาก <coughs> บังเอิญมากว่าไปได้สักพักหนึ่งแล้วกลับมาอ่ะกลับมานี่กลับมาที่โอมาฮาแล้วน้องน้องสาวอ่ะก็คือได้เข้าเรียน แล้วน้องสาวก็คือเป็นเพื่อนกับอ่าน้องสาวของชาลีมังเกอร์อีกทีหนึ่งแต่ว่ามังเกอร์กับบัฟเฟตเนี่ยไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันนะแต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันไม่มากอยู่ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ บล็อกอ่ะงั้นบัฟเฟตเนี่ยไม่ได้โตมาไม่ได้โตมาแบบเอ่อพวกเราอ่ะอ่าอย่างผมแล้วกันไม่ผมไม่พูดพวกเราแล้วกันอ่าไม่ได้โตมาอย่างผมที่บ้านไม่ได้มีธุรกิจอ่าเราเป็นอ่าลูกของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีธุรกิจของตัวเองแต่ว่ามีเงินเดือนอ่าพอเลี้ยงดูเราได้แต่ว่าบ้านบัฟเฟตเนี่ยเคยทำธุรกิจมาก่อน <coughs> คุณปู่อ่าคุณปู่เออร์เนสอ่าเออร์เนสบัฟเฟตเนี่ยเคยเปิดร้านขายของชำอ่าจริงๆไม่ใช่ของปู่บัฟเฟตแต่ว่าเป็นของชวดคุณชวดอีกทีหนึ่งอ่าเปิดร้านขายของชำ <coughs> แล้วก็คุณปู่ก็เปิดต่อแล้วคุณลุงอ่าคุณลุงก็ทำต่อแต่ว่าตอนนี้ก็คือเลิกกิจการไปแล้วไม่ได้ทำอันนี้คือร้านหลังจากที่ renovate ใหม่แล้วนี่คือ renovate แล้วนะก่อนหน้านี้อ่าถ้าในหนังสือเล่ม Damn Right เนี่ยมังเกอร์เคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอ่าห้องไม้แล้วมันก็จะเป็น <coughs> เป็นเอ่อ carry ก็คือ delivery อ่าไม่ใช่ carry ขอโทษอ่าเป็น delivery หมายถึงว่าอ่าลูกค้าโทรมาสั่งอ่าสั่งเสร็จ ก็ อ่าให้คนในร้านอ่ะแพ็ค อ่าหยิบของแพ็ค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 เสร็จ แล้วก็เอาไปส่งที่บ้านให้ แต่ว่ามังเกอร์บอกว่าทำงานหนักมาก ช่วงนั้นทำงานหนักมาก แล้วได้ค่าจ้างเอาน้อยด้วย เออไม่ค่อยคุ้มค่าเลยกับการทำงานที่ร้านของของบัฟเฟตเนี่ยของของตระกูลบัฟเฟต แต่ว่าทั้งมังเกอร์แล้วก็บัฟเฟตเนี่ย เคยผ่าน การทำงานหนักที่ร้านแบบนี้มาแล้วอ่ะ พอผ่านการทำงานหนักที่ร้านแบบนี้มาแล้วทั้งสองคนเนี่ยตอนที่อายุ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบห้าเนี่ยมาเจอกัน แล้วก็คุยเรื่องนี้ เขาก็เห็นตรงกันว่าร้านขายของชำบัฟเฟตเนี่ย เป็นบทเรียนที่ดีที่เอาไว้เตือนตัวเองว่าฉันน่ะไม่อยากทำงานหนักแบบนี้นะ <laughs> คือฉันต้องรวยให้ได้โดยเพื่อที่จะไม่ได้ต้องมานั่งทำงานหนักแบบนี้ก็เลยต้องหาวิธีอื่น นะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าพูดถึงหนังสือของ ที่ที่บัฟเฟตอ่าน นึกถึงหนังสืออะไรบ้างตอนเด็กๆ หนังสือที่ตอนเด็กๆที่บัฟเฟตอ่าน พอจะมีแบบนึกออกมาได้ไหมว่าเออมีเล่มไหนบ้าง อันนี้อ่านคอมเมนต์อยู่นะฮะ โอเคไม่มีใครถามอะไร คุยกันได้นะครับถามได้คุยกันได้ ชิวๆ อ่ะ <coughs> หนังสือเล่มที่เราพอจะนึกออกปิ๊งออกเนี่ย ที่บัฟเฟตอ่าน เดาเลยนะว่าน่าจะนึกถึงเล่ม Intelligent Investor กับ Security Security Analysis ถูกไหม อ่าอยากจะเสนอนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละช่วงเวลา ที่บัฟเฟตโตมานะครับ เขามีหนังสือที่ที่อ่านแล้วทำให้เปลี่ยนกระบวนการคิด หรืออ่านแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างด้วยเช่น สามเล่มนี้ นะสามเล่มนี้ ตอนสิบขวบถึงถึงอายุประมาณยี่สิบเนี่ย ยี่สิบกว่าๆเนี่ยสามเล่มนี้เป็นเล่มที่ เปลี่ยน ความคิดหลายๆอย่างนะครับเปลี่ยนความคิดหลายๆอย่างของบัฟเฟตต์ อ่าอันแรกเล่มแรกก็คือ one thousand ways to make thousand dollars นะครับ one thousand ways to make a thousand dollars เนี่ยเป็นหนังสือเล่มที่บัฟเฟตต์อ่าน แล้วได้ไอเดียว่า ถ้า เราอยากทำเงินพันดอลลาร์ <coughs> เราไปซื้อเครื่องชั่ง แล้วเอาไปตั้งสักที่ที่หนึ่งอ่าหน้าห้องน้ำก็ได้แล้วเก็บเงินคนละสิบเซนสำหรับการชั่งน้ำหนัก สิบเซนสำหรับการชั่งน้ำหนักสิบคนอ่าสิบคนก็จะได้หนึ่งดอลลาร์ถูกไหม แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย สิบคนคูณอีกพันเท่าก็คือถ้าเครื่องชั่งน้ำหนักนั้นน่ะ ชั่งน้ำหนักครบหมื่นคนเมื่อไหร่เราจะทำเงินได้พันดอลลาร์ ซึ่งพันดอลลาร์เนี่ยมันคุ้มกับค่า เครื่องเครื่องชั่งน้ำหนัก weigher ที่ลงทุนไปแน่นอนอยู่แล้ว หนังสือเล่มนี้ก็ยังพูดถึงเรื่องอื่นๆในการทำ thousand dollar ด้วยซึ่งบัฟเฟตต์เนี่ยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาว่า thousand dollar thousand ways ถ้าทำทั้งหมดได้พันคูณพันมันได้ล้านพอดี งั้นการจะเป็น millionaire สามารถทำได้จากหนังสือเล่มนี้แบบ นี่เด็กเหรอเนี่ย เด็กน้อยคนหนึ่งอยากเป็น millionaire ใช้หนังสือเล่มนี้เป็น millionaire อย่างเท่ ไอเดียหนึ่งที่เขาได้จากการ ฝึกคิด จากหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ อ่าน่าจะเคยได้ยินเรื่อง pinball machine ใช่ไหมเครื่องเล่น pinball เงี้ย ก็คือเก็บเล็กผสมน้อยไอเดียของหนังสือเล่มนี้คือการเก็บเล็กผสมน้อยไม่ใช่การลงทุนแล้วก็ตุ้มก้อนใหญ่สิบเท่าพันเท่าภายในเวลาอันรวดเร็ว แต่มันเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยทีละนิดแล้วก็มี delay gratification ก็คือได้มาแล้วยังไม่เอาไปใช้จ่ายอะไร ได้มาแล้วอาจจะเอาไปลงทุนต่อได้มาแล้วอาจจะเอาไปแบ่งกับ partner อ่ะคนที่เข้ามาช่วยให้เราเนี่ยทำ thousand dollars หรือว่าพันเงินพันดอลลาร์ได้ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มแรกนะครับเล่มนี้ ผมไม่มีนะ แต่เคยเห็นยังไม่ได้ซื้อเคยเห็นที่คิโนะ อ่าถ้าใครแบบ เอออยากเก็บคอลเลกชันบัฟเฟตอย่างเงี้ยเออก็ไปซื้อเล่มนี้เก็บไว้ได้นะครับ <coughs> คิดว่า เล่มนี้ค่อนข้าง น่าจะมีประโยชน์น่าจะมีประโยชน์กับเด็กในช่วงวัยสิบขวบนะครับเป็นเป็นการฝึก มีแบบฝึกหัดในการคิดอะไรบางอย่าง ต่อมาเล่มที่สองเล่มที่สองช่วงนี้ก็จะเป็นเล่มที่บัฟเฟตได้อ่านตอนอายุสิบเก้า ต้องบอกก่อนว่าช่วงอายุสิบกว่าเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้าเนี่ย บัฟเฟตไม่ใช่ว่าไม่อ่านหนังสือเลยนะครับอ่านหมดทุกแบบเพราะว่า พ่อ ที่ทำงานอยู่ที่ที่ building เนี้ยคือเขามีห้องสมุดอยู่ในออฟฟิศ แล้วเขาก็มีหนังสือการลงทุนทั้งหลายอ่ามีแบบอ่าตีเส้น trend line ดูกราฟ technical analysis บัฟเฟตลองมาหมดทุกอย่างแล้ว จริงๆแล้วการซื้อหุ้น ครั้งแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Capital Cities ก็ซื้อจากอ่า technical analysis ด้วย คือดูดูปัจจัยทางเทคนิคบางอย่างในการซื้อ แล้วก็ขาย <coughs> อ่าแต่ว่าตอนมันไม่ work อ่าทีเนี้ย อ่าบัฟเฟตก็เคยเอาเรื่องนี้มาเล่าในเรื่องการในการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งหนึ่งว่า อ่าถ้า <coughs> เป็น หุ้น Capital Cities ตอนนั้นที่ซื้อแล้วไม่ขายเลยไม่ขายเลยนะ กลับมาถึงตอนเนี้ย คือมันอาจจะมันมีมูลค่ามากกว่าเดิมประมาณสองร้อยเท่าได้ คือ Technical Analysis ในกรอบสั้นๆน่ะก็ทำให้เขาได้ทุนคืนแต่ในกรอบระยะยาวมากถ้าบริษัทนั้นมีคุณภาพจริงแล้วอยู่ได้ยาวจริงยืนยาวจริงเนี่ยมันจะทำกำไรได้อีกเยอะมากเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่าได้ อ่างั้นหลังจากที่อ่านหนังสือพวกนั้นมาแล้ว ลองทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว แต่ว่าไม่ work อ่าพอได้อ่าน Intelligent Investor ของ Benjamin Graham เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันมันมันเท่มากอ่ามันเป็นอะไรที่เหมาะสมกับการลงทุนมาก โดยเฉพาะบทที่ แปด กับบทที่ ยี่สิบอ่าสำหรับใครที่งงบทที่ แปด กับบทที่ ยี่สิบ เดี๋ยวผมจะเล่าสั้นๆให้ฟังนะครับ บทที่ แปดจะพูดถึง Mister Market Mister Market หรือว่า Margin of Safety นะ ไม่รู้มันสลับกันนะ อาจจะสลับหรือไม่สลับกันก็ไม่รู้เหมือนกัน เปิดเลยดีกว่าปั๊บขออนุญาตนะครับ บทที่ แปด Intelligent Investor เนี่ย มีแปลไทยแล้วนะ ที่เว็บแปลนะครับเล่มนี้ใช่ไหมอ่ะเคยเห็นกันใช่ไหม นักลงทุนและความผันผวนของตลาดอ่ะบทที่ แปด เนี่ยพูดถึงเรื่องของ Mister Market อ่ะพูดถึงเรื่องของ Mister Market ว่า ตลาดเนี่ยมีไว้เพื่อรับใช้เรา เราไม่จำเป็นจะต้องหลงระเริงไปตามอารมณ์ของตลาดก็ได้ เราเข้ามาเพื่ออให้ตลาดเนี่ยเป็นคนรับใช้เรา เราตัดสินใจหลังจากที่อารมณ์ของตลาดเกิดขึ้นแล้ว คือตลาดอาจจะ panic ก็ได้ แต่ไม่มีเหตุผล หรือว่าตลาดอาจจะให้มูลค่าของหุ้นบางบริษัทมากจนเกินไป เพราะว่ามีแต่คนนิยมชมชอบอ่างั้นในระยะยาวแล้วเนี่ยตลาดเป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก แต่ในระยะสั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องโหวตความ popular นะครับอ่าเราก็ต้องรู้จัก Mister Market ว่าเขามีมีนิสัยแบบไหนลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไง ส่วนบทที่ ยี่สิบเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Margin of Safety ซึ่ง Margin of Safety เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเมื่อ ห้าหกสิบ ปีที่แล้ว Margin of Safety เนี่ยก็เป็นเรื่องราวประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถ คือในในหนังสือของ Intelligent Investor เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์พันธบัตร วิเคราะห์เขาเรียกอะไรอ่ะพันพันธบัตรไหมเรียกพันธบัตรเออพันธบัตรอ่าพันธบัตรที่มีดอกเบี้ยอ่าเท่านี้อ่าพันธบัตรรัฐบาลสิบปีให้ผลตอบแทนเท่านี้ยี่สิบปีให้ผลตอบแทนเท่านี้สามสิบปีให้ผลตอบแทนเท่านี้เราสามารถเอาพันอ่าอัตราไร้ความเสี่ยงตรงนี้ไปเทียบเพื่อประเมินมูลค่าแล้วมูลค่าของเราเนี่ยมันต่ำกว่าราคาเอาใหม่นะราคาของหุ้นในตลาดเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าที่ประเมินได้หรือเปล่าอ่าอย่างเช่นตอนนี้ยกตัวอย่างเลยละกัน สมมุติว่าผมกำลังจะซื้อบริษัทสักบริษัทหนึ่งที่ทำอันนี้อ่าไฮไลท์นะครับบริษัทที่กำลังจะทำที่ที่เขาทำไฮไลท์ขายอยู่เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราเอาอัตราดอกเบี้ยระยะยาวของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สมมติ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะเอามา discount อ่า discount มาเรียบร้อยใช้ ดี ซี เอฟ อ่าคิดในหัวเร็วๆแล้วกันอ่า discount กลับมาปั๊บ <coughs> บริษัทนี้แบรนด์นี้ มีมูลค่าทั้งบริษัทอยู่ที่หุ้นละ สิบ เหรียญอ่ะสิบ เหรียญละกัน เบนจามินเกรแฮมเนี่ยสอนไว้ว่าอย่าไปซื้อที่สิบเหรียญอ่ะอย่าไปซื้อที่สิบเหรียญให้ไปซื้อที่ราคาต่ำกว่าสิบเหรียญถ้าต่ำได้กว่าครึ่งหนึ่งอ่ะจะดีมากเพราะว่าเป็นส่วนเผื่อ ความปลอดภัยเอาไว้สำหรับว่าเราอ่ะคิดผิดหรือเปล่าถ้าเราคิดผิดเนี่ย จะได้ไม่เจ็บมากทั้งที่สิบเหรียญ แล้วราคาเนี่ยตลาดมันเท่าไหร่ถ้าราคาตลาดที่แปดเหรียญ แปดเหรียญเนี่ยคือช่องเอ่อของ ความปลอดภัยเนี่ยยังไม่มากพอเราก็ยังไม่เข้าซื้อแต่เมื่อไหร่มันลงมาที่อ่าห้าเหรียญสี่เหรียญสามเหรียญอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไปเก็บตรงนี้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือประเมินจากสินทรัพย์ที่จับต้องได้ อ่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้ของบริษัทเนี่ยทั้งบริษัทอ่าเงินสดที่ดิน อ่าอุปกรณ์คลังสินค้าอะไรทั้งหลายเนี่ย <coughs> ถ้าเอามาคิดแล้วได้สามเหรียญต่อหุ้น อ่าสามเหรียญต่อหุ้นนะแต่ว่า ราคา ที่ซื้อขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเหรียญต่อหุ้นแค่หนึ่งในสามเองงั้นอันนี้ก็มี margin of safety อ่า งั้นเราก็เลยเข้าซื้อที่ราคาหนึ่งเหรียญทั้งทั้งที่มันมีมีมูลค่าเนี่ยอยู่ในในในหุ้นเนี่ยประมาณสามเหรียญนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ รับรู้กันอ่าเราได้รับรู้กันว่ามันประมาณเนี่ยอ่าแนวคิดหลักๆเนี่ยของบัฟเฟตต์กับเกรแฮมเนี่ยคือประมาณนี้ แต่จะบอกว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ช่วงกลางๆนิดนึงช่วงที่บริหาร partnership เดี๋ยวจะให้ดูสถิติอะไรบางอย่าง วันนี้ขออนุญาต หักหลังปู่นิดนึง <coughs> ไม่ได้กินโค้กกินเป๊ปซี่ อ่ะ ต่อเลยแล้วกัน อีกเล่มหนึ่งเนี่ย The Value Line Investment Survey อันนี้มีใครรู้ไหมว่าบัฟเฟตต์อ่านทำไม อ่า หนังสือ Value Line สมัยก่อนนะครับ Value Line สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นหนังสือที่รวบรวม สถิติทั้งหลายของบริษัทเอาไว้ อ่า <coughs> สถิติทั้งหลายอย่างเช่น ราคาอ่าราคาในปิดสิ้นปีที่แล้วเท่าไหร่ แล้ว กำไรปีที่แล้วเท่าไหร่ยอดขายเท่าไหร่เติบโตเท่าไหร่อ่ามีกราฟมีนู่นนั่นนี่โน่นให้มีสรุป อ่าบทวิเคราะห์ให้ แล้วทีเนี้ย มันก็จะรวมมาเป็นเล่มเล่มหนาเบ้อเร่อเลยแล้วบัฟเฟตต์ก็เปิดอ่านอ่านวันละห้าร้อยหน้าเปิดไปเรื่อยๆเพื่อสแกนหาสแกนหาหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่าตามสูตรของเกรแฮม งั้นช่วงแรกๆอ่ะช่วงแรกๆช่วงแรกๆในการลงทุน อ่าตอนที่เปิด partnership ใหม่ๆหรือตอนที่ก่อนเปิด partnership ที่ยังทำงานให้กับเกรแฮมนิวแมนอยู่อะตอนนั้นน่ะ ก็คือบัฟเฟตต์เนี่ย ใช้ value line เป็นหลักในการหาหุ้น อ่าเหมือนเราที่ตอนนี้อาจจะใช้ Trading View เป็นหลักในการสแกนหุ้น ซึ่งมันเยอะมากอะ่ะ ในตอนนั้นบัฟเฟตใช้วิธี brute force brute force ก็คือนั่งไล่เปิดไปเรื่อยๆ ทีละหน้า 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 แต่เดี๋ยวนี้พอมันมีเครื่องมือมากขึ้น เรามีคอมพิวเตอร์เยอะขึ้น ต้องขอบคุณอลันทัวริงนะฮะที่สร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ไอการที่เรามีฟิลเตอร์ เราสามารถเขียนโปรแกรมได้ เราคำนวณอะไรได้เนี่ย มันทำให้เรา ไม่ต้องใช้เวลามากขนาดนั้น ในการที่มาสแกนหาหุ้นที่ที่แบบในแบบที่เราต้องการ อาจจะเขียนโปรแกรมเขียนโค้ด Python สองบรรทัด หรืออาจจะไม่เขียนใช้ฟิลเตอร์ที่ TradingView มีมาให้ หรือว่า ในเว็บ Settrade มีมาให้ เว็บตลาดไทยมีมาให้อะไรเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปหาได้ อ่างั้นสามเล่มนี้บอกว่ามันเป็นช่วงอายุสิบขวบสิบกว่าขวบ แล้วก็ยี่สิบต้นๆเนี่ยอ่าสามเล่มนี้เป็นเล่มที่มี มี ผล ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในการกระทำแล้วก็ความคิดด้านการลงทุนของของบัฟเฟตต์นะครับ <coughs> โอเค พี่สุราวัตรบอกว่าบัฟเฟตต์คำนวณมูลค่าเร็วอาจใช้สูตรแบบ rule of thumb ก็ได้ โอเค หนังสือเล่ม Invested เนี่ย ตอนแรกผมก็เอามาใช้ แล้วคำนวณแบบง่ายๆเลยทุกอย่าง อ่า growth สิบ growth สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อที่ราคาครึ่งหนึ่ง margin of safety อ่าออกมาแล้วมันจะเป็นราคาประมาณแบบคำนวณ ดี ซี เอฟ ปั๊บแล้วหารสี่ อ่าก็จะมี margin of safety แล้วก็จะได้ growth ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่าเขาเรียกนะ discount ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่ง มันเร็วมากนะครับ มันเร็วมากใช้วิธีนะเร็วมาก แต่ผมคิดว่าบัฟเฟตไม่ได้คิด ดี ซี เอฟ ย้อนกลับแค่นี้ เขาน่าจะคิด ถึงดีไซน์ ของ product ดีไซน์ของ product นะ แล้วก็ดีไซน์ของอการจ่ายผลตอบแทน ให้กับผู้ถือหุ้นอ่ะสมมติว่าผมจะซื้อบริษัทเนี้ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมอยากได้คือ อยาก allocate เงินหรือว่า free cash flow ทั้งหลายอ่ะที่บริษัททำได้ ไม่ต้องเอาเข้าบริษัทเยอะ แล้วกลับมาที่ผมเนี่ย อ่ากลับมาที่ผมจะได้สักเท่าไหร่ เพราะว่าบริษัทที่สมมติว่าผมไปซื้อบริษัทบริษัทหนึ่งที่ ขายน้ำแล้วกัน เอาไม่เอาขายยาแก้ไอ <coughs> สมมติว่า ไปซื้อบริษัทที่ขายยาแก้ไอ แล้วไอ้บริษัทที่ขายยาแก้ไอเนี่ยมันมี free cash flow ปีละพันล้าน อ่ะ แต่ว่าเอาเข้าบริษัทเนี่ยเก็บสะสมไม่ได้ทำอะไรเลยนะห้าร้อยล้านจ่ายให้ผู้ถือหุ้นห้าร้อยล้าน บัฟเฟตอาจจะมีวิธีคิดอีกอีกแบบนึงก็คือเฮ้ย CAPEX จริงๆของแต่ละปีเนี่ยของไอ้บริษัทเนี่ยคือมันต้องใช้ สองร้อยล้านอ่ะ capital expenditure ในการลงทุนเพิ่มเติมแต่ละปีสองร้อยล้าน ทำ free cash flow ได้แปดร้อยล้านได้พันล้านแปลว่ามันควรจะเหลือเงินสดน่ะที่จ่ายให้ผู้ถือหุ้นได้จริงๆอ่ะจัดสรรได้จริงๆคือแปดร้อย งั้นเราทำข้อตกลงกับ ซี อี โอ ได้ไหม เราทำข้อตกลงกับ ตัวบริษัทได้หรือเปล่า ทีมบริหารบอร์ดบริหารของบริษัทได้หรือเปล่าว่าเนี่ยส่งเงินมานะ เข้ามาที่ Berkshire Insurance หรือว่าเข้ามาที่ Berkshire ก็ได้ แล้วก็เอาตรงเนี้ยไปจัดสรรอีกทีหนึ่งให้มันเป็นเป็น float ก้อนใหม่ มันน่าจะมีวิธีคิดที่ซับซ้อนกว่า invested นิดนึง ผมคิดนะว่ามันน่าจะซับซ้อนกว่า invested นิดนึง แต่ว่าวิธีของในหนังสือเล่ม invested คือดีนะครับใช้ได้เออชอบวิธีการประเมินมูลค่าแบบนั้น ซึ่งหนังสือเล่มนี้จริงๆมีอีกสองเล่มที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันก็คืออ่า Rule number one กับ Payback เรียกอะไรนะ Payback อะไรสักอย่างอ่ะเออของคนพ่อนะครับ ไปลองหา